หลังจากแสดงละครเสร็จที่โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่นะครับ วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 เราก็มาเที่ยวกันที่วัดพระธาตุช่อแฮ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ เนื่องจากเป็นวันธรรมดาแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เย็นแล้วนะครับ ก็อาจจะดูเงียบเงียบเหงาเหงาไปบ้าง แต่ว่าเราก็มีโอกาสอยู่เท่านี้แหละ เพราะว่าตอนกลางวันเราก็ต้องแสดงละครนะครับ และไหนๆก็ได้มาแล้ว มาเที่ยวพระธาตุช่อแฮกันสักหน่อยถ่ายรูปให้กับพี่ๆที่ข้างบนนะครับ พี่โทนฝากโทรศัพท์พี่โอไปถ่ายด้วยได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับ ตอนนี้โทนนะครับ รับไม้ต่อมาจากพี่โอนะครับทำการขึ้นบันไดนะครับพี่โออยู่นั่นบอกมือแล้วนะครับ โอเคใกล้จะถึงแล้วครับ ถึงแล้ว นี่ครับ ด้านบน ถ้าลอดประตูไปนะครับ ก็จะเจอพระใหญ่นะครับ ชวับซุ้ม สวัสดิภาพ โอเคด้านนี้ก็ จะเป็นโซน ทำบุญนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่านะให้ถอดรองเท้าก่อน โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ
ตอนนี้พี่โทนกำลังทำบุญนะคะ นี่ วันนี้หลังจากที่เราเล่นเสร็จนะคะ เราก็มาไหว้พระธาตุช่อแฮกันนะคะ นี่พี่แอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองแพร่นะคะ นี่ เราได้เดินวน3รอบเรียบร้อยแล้ว พี่โทน
สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโลปิ